ครับ สวัสดีครับ ผมแซมมอนไรเดอร์ครับ
ผม Triple S ครับ
ครับ กลับมาเจอกับพวกเราอีกแล้วในการรีวิวหนังสือในตำนานนะครับ
The Intelligent Investor นะครับ
Investor
ตอนนี้เรา
Section ที่ 6 แล้ว
ครับ
ครับผม
เนื่องจากเราเห็นว่าอันนี้มันสั้นมากเราเลยขอรวบ2 chapter เป็น
เป็น section เดียว
session เดียวใช่ใช่ครับผม
ครับผม
เอ๊ะตอนนี้เราไปที่ chapter 9 ใช่ไหมครับคุณแซมมอน
ใช่ครับ เป็นบทที่ 9 ครับผม
เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเนี่ย 9
เอาเป็นชื่อบทก่อนนะครับ ก็คือการลงทุนในกองทุนรวมครับ
อ่ะ แล้ว10ล่ะ10
10เนี่ยเป็นนักลงทุนกับที่ปรึกษาครับ
ก็คืออันแรกเป็นกองทุนรวม
ใช่ อันที่ 2 เป็นที่ปรึกษา
อันที่2 คือที่ปรึกษาทางการเงิน
ครับผม
ฟังดูแม่งเหมือนกันเลยเนาะ
คือก็มันก็ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันครับพูด
มันจะแยกไปทำไมวะเนี่ย
ครับ
<laughs> โอเคครับผมเรามาเริ่มที่ chapter 9เลยนะครับผม
ครับผม
คุณสามารถจับเลยนะมั่งอันนี้
ก็คือ ก็ที่ผมจับได้คือว่าเขาจะพูดถึงเรื่องกองทุนรวมตามชื่อบทเลยครับ เขาก็บอกว่ามันมีหลายประเภทนะ
อ่า
อันเนี้ยผมบอกก่อนว่ามัน base ตอนที่เขาเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ
อ่า
เขาบอกว่าจะมีแบบ balanced fund
ร้อยร้อยปีที่แล้ว
มันก็บอกมันจะในยุคเขาเนี่ยจะมี balanced fund ก็คือเน้นถือตราสารหนี้
<laughs> อ่า
ประมาณ1 ใน 3ของพอร์ต
อ่า
ก็คืออันนี้จะค่อนข้าง safe
เดี๋ยวผมเสริมให้ทำไมเขาใช้ว่า
ครับผม
balance balance นี่คือคล้ายๆว่าเขาดูว่าไอ้สิ่งที่ไปลงทุนกองทุนไปลงทุนเนี่ย มันค่อนข้างเสถียรนะครับ balance
ค่อนข้างจะ safe ใช่ค่อนข้างจะ safe
ใช่ก็คือไม่ใช่ common stock อย่างเดียวมีตราสารหนี้ด้วยเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันจะไม่สูงมากใช้เลยคำว่า
ใช่ ใช่ ใช่
balance
แต่ก็แลกมาด้วยการที่ค่าตอบแทนก็จะไม่สูงเหมือนกันนะครับ
balance fund กระจอกนะครับผม
ก็คือค่าตอบแทนก็จะต่ำแต่ก็จะ safe ครับ
<laughs> ใช่
ก็เรียกว่าจะเหมาะสมกับจุดมุ่งหมายของกลุ่มบางกลุ่ม เช่นแบบเป็นเงินเกษียณอย่างเงี้ยครับไม่อยากเสียเงินต้นไป
อ่า
เน้นความชัวร์เป็นหลัก
อ่า อันนี้คือกองทุนแบบแรกเมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับผม
ครับผม ใช่ครับผม แล้วก็อันที่สองเนี่ยเป็น stock fund ก็คืออันเนี้ยซื้อหุ้นอย่างเดียวเลย ตามชื่อเลย ก็คือเป็น common stock 100%
อือฮึ อ่า
อันนี้ของเขา แล้วก็อีกอันหนึงเป็นกองทุนบริหารความเสี่ยงครับ
อืม
หรือว่า hedge fund
hedge fund นะครับผม
ครับผม แต่อันนี้ผมขอเสริมนิดนึงก็คือ อันนี้อย่างที่บอกมันเป็น base เมื่อตอนเขาเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ
ร้อยปีใช่
แต่
ผมไปเจอเป็นอันหนึ่งเขาบอกว่ากองทุนที่มีกองทุนแรกในโลกเนี่ยมันเกิดที่ปี1924
อ่า ครับ
อืมครับผมพอกองทุนเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คนก็เลยแบบ แห่เข้าไปเพราะว่ามันมีข้อดีคือ เราไม่รู้เรื่องนะแต่ก็มีคนมาลงทุนให้
อ่า แล้วก็เหมือนฝากตังค์เขาไปเทรดฝากตังค์เขาไปซื้อ
ใช่ใช่ แล้วมันก็ง่ายด้วยนะครับมันง่ายไม่ต้องเรียนรู้อะไรนะครับผมแล้วก็ราคามันถูกนะครับผม
ครับผม อ่า
คนก็เลย แห่เข้าไปในเรื่องกองทุนกันตั้งแต่ปี1924นะครับผม
ครับผม
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งใน tool ในการลงทุนที่ดีสำหรับคนที่ไม่ต้องการศึกษาอะไรเยอะครับ
ใช่
ก็คือมีเงินแล้วก็ลงเงินไป
ใช่ครับผม
ครับผมซึ่งอันนี้ผมขอเสริมเรื่องประเภทกองทุนนิดนึงครับคืออย่างที่บอกไอ้ที่เขาเขียนเนี่ยมัน100กว่าปีที่แล้วครับทุกวันนี้ถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วกองทุนอ่ะมันมีเยอะกว่านี้เยอะมากเลยครับ
อ๋อ อืม ใช่
เช่นกองทุนบางอันเนี่ยจะแบ่งตามธีมที่ลงทุนครับเช่นบางกองทุนบอกผมจะลงเกี่ยวกับเทคโนโลยีอย่างเดียวเลยเขาก็จะไปเลือกบริษัทเทคโนโลยีมาลงหรือ healthcare
ไบโอเทคอะไรเงี้ย กองทุน อืม
หรือเขาจะลงเกี่ยวกับ
กองทุนบิตคอย
คริปโตเองก็มีครับใช่ครับมีกองทุนที่แบบเขาจะ จุดประสงค์ชัดเจนนะครับ purpose ชัดเจนเลยว่าจะเอาเงินเราไปลงทุนอะไร
อืม
ซึ่งเราก็สามารถแบบศึกษาพวกนี้ได้ไม่จำเป็นต้องแบบแต่ก่อนที่มีแค่หุ้นกับตราสารหนี้หรือกองทุนทองคำก็มีนะครับคุณอยากลงทองคำคุณไปลงกองทุนทองคำก็ได้
อืม อ่าใช่ น้ำมันอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
เออ
ซึ่งข้อดีของกองทุนเนี่ยอันนี้ผมบอกว่าคือข้อดีก็คือกองทุนส่วนมากใช้ว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้นะครับก็คือขั้นต่ำเนี่ยมันแบบ1,000เองครับ
อือฮึ อืม
คือเอาจริงๆคือสามารถแบบหักจากเงินเดือนไป
อันนี้กองทุนเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้แบบกองทุนส่วนมากครับจะขั้นต่ำไม่เยอะครับโอเคบางอันอาจจะมีแบบหลักหมื่นก็มีแต่เราอาจจะต้องถ้าเกิดเรามีแบบหลักพันเราอาจจะ
อือฮึ
DCA กองทุนที่มันรับ1,000ได้อย่างเงี้ย
อือฮึ
อ่าฮะ
ที่ผมอ่านเจออีกในหนังสือคือเขาบอกว่ากองทุนเนี่ยอันอาจจะแบ่งเป็นสองประเภทโดยวิธีการหลักการอีกแบบหนึ่งนะ
ครับ
ก็คือกองทุนแบบเปิด
อ่า
กับกองทุนแบบปิด
ใช่ครับ
ไอ้คำว่าแบบเปิดที่เป็นไงคุณสมบัติอ่านเจอไหม
แบบเปิดเท่าที่ผมเข้าใจก็คือว่าสามารถเขาเรียกอะไรโดดเข้าไปลงทุนเท่าไหร่ก็ได้ขนาดของกองทุนเขาจะขยายไปเรื่อยๆครับ
ใช่ก็คือ
อ่า
อยากระดมทุนเมื่อไหร่ก็ระดมได้อยากซื้อคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผม
ใช่ ใช่ ใช่ครับก็คือเป็นแบบเปิด
แล้วถ้าแบบปิดล่ะ
แบบปิดก็คือขนาดกองทุนเขาจะคงที่ครับถ้าเกิดคุณจะเข้าจะออกก็ต้องคือสมมติต้องมีคนในขายครับ
อ่า อืม
หมายถึงต้องมีคนที่ถือกองทุนอยู่แล้วมาขายให้คุณเป็นการเทรดกันข้างใน
อ่า อ่า ที่ผมเข้าใจนี่คือเขาบอกว่า
ใช่
แป้งเปิดครั้งเดียวซื้อครั้งเดียว
ใช่ครับ
แล้วมีระยะเวลาปิดที่ชัดเจน
ใช่
อ่า จะไม่แบบไม่แบบเปิดตอนแรกนะครับผมอันแรก
ใช่ครับแบบคือแล้วกองทุนสมัยใหม่ผมสังเกตคือว่าจะเป็นแบบเปิดนะครับตอนนี้
ใช่ไหม
ก็คือคุณสามารถเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้ของกองทุน
อ่า โอเค
ครับผม
ที่เหลือก็ ผมเป็นจะเสริมพวกหลักการการเลือกกองทุนให้ละกันนะครับผม
ครับ
ที่ผมเจอนี่คือเขาบอกว่ากองทุนเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณเลือกไม่ใช่ดูแค่แบบว่า เรียกว่าความสามารถของเขาอะไรอย่างนี้นะให้ดูค่าธรรมเนียมด้วย
อ่า ใช่ใช่มันจะมี
อ๋อ
ค่าธรรมเนียมการซื้อการขายบางกองมีทั้งซื้อทั้งขายบางกองมีแค่ตอนขายก็มี
ค่าธรรมเนียม ใช่ ใช่อีกบางทีเป็นค่าธรรมเนียมนี่ทำให้เรากระอักได้เหมือนกันนะ
ครับ
ใช่หนึ่งคือดูค่าธรรมเนียมด้วยนะครับผมสองก็คือข้อเสียดีกว่าข้อเสียของเรื่องกองทุนฟังดูแล้วมันดีหมดเลยคุณทำมันเจอไหมว่าไอ้ข้อเสียมันคืออะไรบ้าง
ข้อเสียเอาในมุมผมนะครับเอาในมุมผมแล้วกันก็คือผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วถึงเราจะฝากให้เขาลงทุนเนี่ยแต่เราก็เลือกหุ้นเองไม่ได้อะครับ
อ่า เราดูเห็นไม่ได้อ่า
ใช่คือสุดท้ายคือต่อให้มันเป็นธีมยังไงสมมติว่าเราชอบเทสลามากเลยแต่ไอกองทุนที่เราไปถือเขาไม่ชอบอะครับเขาก็ไม่ซื้อครับ
อ่า
ครับ
ที่ผมเจอข้อเสียนะคือมันไม่ใช่ตังค์มัน มันอยากทำอะไรมันก็ทำมันก็ลุยแหลกเลยครับผมลุยแหลกมันซื้อซื้ออยากซื้ออยากจะขายแล้วก็ขายไม่ใช่ตังค์เขานะครับกองทุนจะไม่สนนะครับผม สองคือ bias ของผู้จัดการกองทุนสมมุติถ้าเราไปเจอผู้จัดการกองทุนที่มี bias อะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้เขาพลาดในการ ซื้ออะไรบางตัวไปนะครับผม
ครับ
สามคือบางทีกองทุนเนี่ยมันมีกฎของกองทุน
อ่าว่าต้องถือเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ซึ่งอาจจะทำให้เวลาเกิดวิกฤตหรือมันเกิดอะไรเนี่ยมันอาจจะถูกบังคับเข้าซื้อบังคับขาย
ครับ
กองทุนอาจจะชิบหายได้ตามกฎนี้นะครับผม
ครับผม
โอเค แล้วก็ครับผมแล้วมันเจออะไรอีกไหม
ครับ ก็ของผมก็คือมีบอกว่า กองทุนเนี่ย มันจะทำให้เราบริหารความเสี่ยงได้ดีเพราะว่าอันนี้เมื่อกี้พูดถึงข้อเสียในข้อดีก็คือเขามีทีมงานมืออาชีพแหละครับมีนักวิเคราะห์มีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวอะครับโดยมากก็จะทำ
อืม อืม
performance ได้ใกล้เคียงกับดัชนีหรือดีกว่านิดหน่อยครับ
อ๋อ
ตามความเสี่ยงที่เราเลือกไปคือต้องบอกกองทุนมีหลายความเสี่ยงนะครับเสี่ยงน้อยเสี่ยงกลางเสี่ยงสูง
อืม
ครับผมรวมถึงถ้าในประเทศไทยเนี่ยจะมีกองทุนพวก RMF SSF ที่ไว้ลดหย่อนภาษีได้ด้วย
อืม
อันนี้สำหรับบางคนถ้าแบบคำนวณฐานภาษีแล้วลดหย่อนได้แล้วมันลดภาษีเยอะก็อาจจะเป็นทางเลือกในการลงทุนครับ
เออ อืมโอเค
ครับ
อันนี้ผมเจออันนี้เบนจามินเกรแฮมบอกเลยแต่ไม่ได้บอกมาตรงๆนะแต่ออกเป็นตัวอย่างออกมาเนี่ยเขาไปบอกว่า ถ้าคุณจะเลือกกองทุนเนี่ยคุณจะไปดูผลประกอบการของกองทุนในอดีตไม่ได้ บางทีอดีตเขาอาจจะเก่ง
ใช่
แต่พรุ่งนี้เขาอาจจะไม่เก่งก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอย่าเอามาเป็น
ใช่ครับ
factor ในการเลือกกองทุน ไอ้พวกที่มาบอกเฮ้ยเนี่ยเคยได้ 10% มาทุกปีอะไรเงี้ยอย่าใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์ในการเลือกเขานะครับผม
อ่า
เรื่องที่2คือเขาบอกว่ากองทุนที่ดีสำหรับBG เนี่ยเบนเนี่ยพี่เบนเขาบอกว่าควรเลือกกองทุนที่เขาโฟกัสอยู่แถวindex
อ่า
index fund ใช่พวกถ้าเมืองไทยก็พวก SET 50 SET 100อะไรพวกนี้คุณจะ safe กว่านะครับผมอืม
ใช่ อันนี้ผมเสริมนิดนึงก็คือผมเข้าใจว่าเขาหมายความว่าตัวกองทุนเนี่ยครับปกติเขาจะมีนโยบายชัดเจนว่าเขาจะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีครับซึ่งสิ่งที่เขาสมควรทำได้คือได้แถวๆนั้นนะครับไม่ใช่ได้เยอะกว่าการได้เยอะกว่าเนี่ยเราต้อง
อ่า
นึกภาพว่าอย่างนั้นแสดงว่าผู้จัดการกองทุนอ่ะเขามีการเล่นเสี่ยงครับเสี่ยงกว่าที่ควรจะเป็นอ่ะ
อ๋อ อืม
ซึ่งโอเคถ้าปีไหนผลตอบรับมันดี ผลตอบแทนมันจะเยอะแต่แน่นอนมันจะมีปีที่แย่ครับ
อืม
มันก็จะลบเยอะเหมือนกันถ้าเกิดเราไปดูกองทุนแบบ5ปีย้อนหลังอะครับบางกองทุนแบบบางปีบวก20บางปีแม่งลบ30ก็มีครับ ใช่ก็เลยแบบกองทุนอ่ะ performance สมควรจะเกาะกับเป้าหมายที่เขาเคยบอกเราครับถึงจะเรียกว่าดีต้องพูดอย่างนี้ครับผม
อืม โอเคครับผมหมดแล้ว chapter 9ที่จับได้นะครับผมกับ หนังสือบางๆของ
ครับ
chapter 9
ครับผมก็ ของผมมีอีกข้อหนึ่งครับสุดท้ายก็คือว่าเขาบอกว่ากองทุนขนาดใหญ่อะมักทำผลงานได้
<laughs> ไม่ค่อยดี
ได้แค่แบบพอๆกับดัชนีอะครับเพราะอย่างที่บอกเงินเขาเยอะครับเขา
อ่าใช่
move เขาอะไรทีอย่าลำบาก
ใช่ใช่ใช่
ครับผมก็จะประมาณนี้
ก็คือ เลือกกองทุนขนาดเล็กดีกว่าถ้าอยากหวังจะโลภอยากได้อะไรนะครับผม
ใช่ครับ
แต่ก็ความเสี่ยงก็เยอะเหมือนกันนะครับผม
ใช่
เราไปที่ chapter 10ดีกว่านะครับผม chapter 10ชื่ออะไรเอ่ย
นักลงทุนกับที่ปรึกษาครับ
ได้ข่าวว่าคุณ Salmon Rider ได้ข้อมูลจาก <laughs> chapter นี้เยอะเลย
ผมนี่แทบเอาเราสารภาพตรงนี้เลยครับผมแทบไม่ได้อะไรเลย chapter นี้เลยครับได้อยู่ประมาณข้อ2ข้อเท่านั้นครับ
บ่นอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
เดี๋ยวผมเสริมให้ละกัน เรื่องที่ปรึกษาเนี่ยที่ผมอ่านเจอใน chapter เนี่ยเหมือนเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันจะมีเวลาลงทุนเนี่ยมันมีพวกที่ปรึกษานะคุณไม่ต้องไปลุยอย่างเดียวนะครับผม
อ่า
พวกที่ปรึกษาที่เราจะเห็นกันเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยก็จะมีอยู่หลายๆประเภทนะครับผม ที่เจอบ่อยก็คือ ผู้ให้บริการทางการเงิน
อ่า
ผมก็แม่งคืออะไรวะผู้การเงิน
ใช่ผม งงศัพท์นี้มากครับผม
ผมก็เลยไป search เอาเลยครับมันคืออะไรโอ้พอ search มามีเฮ้ยมีเยอะเลยว่ะมีเยอะเลยว่ะ
อ่า
ที่เรารู้แน่คือแบงก์
อ่า
ธนาคารคือผู้ให้บริการทางการเงินนะครับผม
ครับ
ผู้ให้บริการทางการเงินหรือแบงก์เนี่ยเขาก็ เราอยากลงทุนอะไรเขาก็มีมาให้ความปรึกษาเรานะครับผม
อ่า เท่าที่ผมเข้าใจพวกนี้เขาจะวางแผนเงินให้เราด้วยใช่ไหมครับหมายถึงถ้าเกิดเราเปิดเผยเรื่องเงินเรื่องอะไรเขาจะแบบการลดหย่อนภาษีเขาจะให้เราได้ profit maximum ที่สุด
ใช่ ใช่ ใช่ซึ่งมัน โดยถ้าของเมืองไทยเนี่ยเขาจัดไอ้พวกนี้มีทั้งหมด5อย่าง หนึ่งคือสถาบันทางการเงินก็คือแบงก์กับบริษัทเงินทุน
อ่า
บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์นะครับผมสองคือสำนักงานตัวแทนต่างประเทศ ก็คือไอ้แบงก์นี่แหละที่ไปอยู่ตามต่างประเทศนะครับผมสามคือบปส
คืออะไร
บปส บริษัทอะไรบริหารสินทรัพย์อะไรเนี่ยครับผม
อ๋อ
ใช่แล้วก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจผมก็อะไรวะแต่แม่งใกล้ตัวเรามากเลยคือหุ้นเราซื้ออยู่ประจำเลยนะครับผมธนาคารอิสลาม
อ่า อ๋อ
ออมสินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
พวกนี้ไม่ใช่แบงค์นะเขาบอกว่าเขาคือสถาบันการเงินเฉพาะกิจ
อ๋อ อ๋อก็คือมีโพสชัดเจนว่าจะให้บริการใคร
ใช่ ธอสธกส
อ่าอ่า
อันนี้พวกผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับเมืองไทยนะจะได้เห็นภาพกันชัดๆเพราะที่เราก็ไม่รู้ว่าเมืองนอกแม่งมีแบบนี้หรือเปล่านะครับผมหรือว่าบ้านเกิดเบนจามินแม่งมีอย่างนี้ไหมนะครับผม
นึกภาพออก
อันนี้อันสุดท้ายอันดับที่5สำหรับผู้ให้บริการทางการเงินคือ non bank
อ่า
โอ้อันนี้สนุกมากกับการเข้าไปซื้อนะครับติดล้อ
ใช่ติด
<laughs> สีสวัสดิ์นะครับผม อันนี้คือที่ปรึกษาทางการเงินแบบแรกที่เบนจามินพูดถึง
ครับ
กับแบงค์พวก non bank สถาบันการเงินธอสธกสอะไรพวกนี้นะครับผม เขาให้คำปรึกษาเรานะครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็อยู่ดีๆเขาอาจจะมาเปิดหุ้นให้เราซื้อด้วย
อ่าเชียร์เชียร์เขาจะเชียร์ครับผม
เชียร์เชียร์เชียร์ คนที่สองนี่เราได้ยินกันบ่อยนะครับโบรกเกอร์โบรกเกอร์โบรกเกอร์
โบรกเกอร์ครับ
คุณซัมมอนรู้จักโบรกเกอร์ไงบ้างครับเนี่ย
ก็คือคนที่ทำหน้าที่ซื้อขายหุ้นให้เราต้องหมดอ่ะย้อนไปสมัยก่อนก่อนครับย้อนสมัยเกแฮมเนี่ยเขายังไม่มีอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับเขาก็ซื้อขายหุ้นผ่านโบรกเกอร์หมายถึงโทรบอก
โบรกเกอร์
อ่าพี่ครับซื้อ CPF ให้ผม100ตัว100หุ้นราคาเท่านี้โบรกเกอร์เขาจะคีย์ลงระบบให้เราอะไรประมาณนี้
เคยดูหนังอะไร The Wolf of Wall Street เมื่อก่อนมันไม่มีเป็นพวกอะไรจะมีเป็นอะไรเป็นกระดาษทิ้งเอาจะไปแขวนอะไรกันนะ
อ่าใช่ใช่ เป็น ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเจ้าโบรกเกอร์นะครับผม
อ่า
เอ๊ะอย่างอะไรที่ลีโอดิคาปิโอนั่นถือเป็นโบรกเกอร์ไหม
ใช่ครับเขาเป็นโบรกเกอร์ที่
โบรกเกอร์ใช่ไหม
หลอกขายหุ้น ตัวที่ไม่มีมูลค่าใช่ใช่ครับก็คือขายหุ้นที่ไม่มีมูลค่าจริงอ่ะปั่นปั่นปั่นหุ้นให้มันราคาขึ้นมา
The Wolf of Wall Street โดยโบรกเกอร์นะครับผมโอเคก็เบนจามินเกแฮมบอกว่าโบรกเกอร์เนี่ยเวลาเราไปดีลอ่ะ
ครับ
อันนี้เขาสอนมาเลยนะบอกว่า ถ้าคุณทำตัวโง่ๆไปหาโบรกเกอร์เนี่ย คุณก็จะโดนโบรกเกอร์แดกค่าคอมมิชชั่น
ใช่ครับ
โบรกเกอร์เนี่ยดำรงชีวิตอยู่ด้วยค่าคอมมิชชั่น
ใช่ครับ
เขาไม่สนใจว่าคุณจะกำไรคุณจะเจ๊งคุณจะหาอะไรแต่ถ้ามีการซื้อการขายบ่อยๆอันนั้นแหละ
อ่า เขาจะได้ค่าคอม
ใช่แล้วเขาจะรักคุณแต่คุณจะเกลียดเขาในตอนสุดท้ายนะครับผม <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นก็ เบนจามินแนะนำว่าโบรกเกอร์ไม่ใช่ เป็นทุกอย่างเลวร้ายหมด
ใช่
ถ้าคุณไปหาโบรกเกอร์แบบว่าคุณดูเป็นนักลงทุนที่ตัวจริง
อ่า
ถามข้อมูลเยอะๆแสดงตัวว่าเรารู้จริงนะ
อ่าฮะ
โบรกเกอร์จะ ปฏิบัติกับคุณอีกแบบหนึ่ง
ใช่
จะไม่ได้หลอกค่าคอมมิชชั่นจะแนะนำจะทำอะไรให้คุณ ได้อย่างดีนะครับผมเพราะนั้น
ใช่ก็ ครับผม
คือพี่เบนบอกว่า โบรกเกอร์ ไม่ใช่เลวร้ายอย่างที่เราคิดทุกอย่างนะให้เราปฏิบัติตัวแบบมืออาชีพกับเขาแล้วเขาจะทำตัวเป็นมืออาชีพกับเรา
ครับ
นะครับผมโอเค
ผมรู้สึกว่าเขาจะสื่อประมาณว่าให้เราอะไปดึงข้อมูลข่าวสารครับแต่ไม่ได้ให้ไปเชื่อสิ่งที่โบรกเกอร์พูดครับ
อืม อือฮึ
คือไม่ได้แบบโบรกเกอร์เชียร์ว่าให้เข้าหุ้น BTS ราคา
ใช่
8 บาทเราก็จะเข้าไปตามเขาหรือให้ขายตอน
อ่า
8.2 เราก็ไม่ได้ไปเชื่อตามเขา
อืม
แค่เราแค่เอาข้อมูลมาว่าเขาก็จะมีข้อมูลนะครับทำไม BTS ราคาถึงจะลง
อืม
เราก็ฟังแล้วฟังข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวเราเอง คืออย่าไปเชื่อเรื่องจุดซื้อจุดขายหรืออะไรกับเขาเยอะแค่เอาข้อมูลที่มีประโยชน์กับหุ้นตัวนั้น
อ่า อ่า
มาให้เรา
อืม
ครับผม
โอเคนอกจากนั้นเนี่ยเบนจามินบอกว่า ไอ้บริษัทพวกนี้เวลาเราดีลเขาเนี่ยมันไม่ได้มันจะมีคนอยู่สองคน หนึ่งคือโบรกเกอร์กับอีกคนหนึ่งที่เขาเรียกว่านักวิเคราะห์สินทรัพย์ใช่ใช่
นักวิเคราะห์ ซึ่งเป็นอาชีพของเกแฮมครับเขาก็จะอวยนักวิเคราะห์หน่อย <laughs> ครับ
ใช่เขาบอกว่าสองคนนี้ไม่เหมือนกันนักวิเคราะห์คือจะวิเคราะห์หุ้นเป็นตัวตัวไปอ่านงบอะไรพวกนี้นะครับผมก็คือถ้าคุณเข้าถึงตัวนักวิเคราะห์ได้เนี่ยคุณก็จะได้ข้อมูลอะไรเยอะกว่านะครับผม
ใช่ครับ
อันนั้นเขาบอกเนี่ยที่ปรึกษาทางการเงินสองแบบที่คุณจะไปเจอนะครับผมแล้วเขาก็แนะนำว่าถ้าคุณจะเลือกนักวิเคราะห์อะไรเนี่ยอาจจะดูจาก
ครับ
cert เขาแหละ
ใช่มันมี cert อยู่
Cert CFA นะครับผม CFA
อย่างของไทยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอาจจะเป็นนักวิเคราะห์ได้ก็ต้องมี cert ครับของไทยก็มี
ใช่
cert เหมือนกัน
Certificate of Financial Advisor อะไรนะครับผมของไทยที่ผมไปหามาละมันจะมี
ใช่ครับ
CFA CPA CFP อะไรพวกนี้นะครับผม
ครับผม
แล้วก็ CCNA
เดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้ว PCA
CCNA
น่าจะผิดสายครับ
ติดสาย โอเค อ่ะ อันสุดท้ายที่หนังสือบอกเขาพูดถึงบริษัท อะไรเนี่ยผมอ่านแล้วผมก็สะกดแบบวันธนกิจใช่ไหม
เออ
คุณเปิดเลยคุณอ่านเลย
ครับ
แต่ผมเรื่องง่ายๆแล้วมันคือบริษัท หลักทรัพย์ ถ้าเป็นศัพท์ที่เรารู้จักอย่างบริษัทหลักทรัพย์นะครับผมก็คือไอ้พวกโบรกที่เราไปเปิดเนี่ยแหละ อย่างเช่นอะไรฟินาเซียไซรัส
อ่า
กิม
SCBS
SCBS กิมเองอะไรพวกนี้อันนี้คือที่ปรึกษาด้านการเงินที่เป็นบริษัทนะครับผมซึ่ง
ครับ
ไอ้หน้าที่ของบริษัทพวกนี้เขาทำอะไร ตัวดีเลยนะครับผมเอาหุ้นเข้า IPO ไอ้แก๊งเนี่ยแหละครับผมไอ้แก๊งนี้แหละครับผม
อ่า นำพาหุ้นเข้าไปซื้อขายตลาดหุ้นนะครับ
ใช่ครับผมแล้วเขาจะมาเสนอให้คุณเอาไหมเอาไหม IPO นะครับผมไอ้ก็คือที่หน้าที่ที่ปรึกษาการเงิน
ครับ
หรือว่า นอกเหนือจาก IPO บริษัทใหม่หน้าที่เขาคือเขาทำควบกิจการ
ครับผม
ขอเพิ่มทุนอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ อะไรประมาณนี้ สุดท้ายอันนี้เพิ่มให้อย่างหนึ่งก็คือเป็นที่ปรึกษาการเงินแบบใหม่ที่เพิ่งมีหลังๆนี้ครับเรียกว่า IFA ก็คือพวกให้คำปรึกษาการเงินแบบอิสระ
อ่า
ไม่มีสังกัดไม่มีอะไรทำงานเป็นแบบฟรีแลนซ์
เหมือนฟรีแลนซ์
ใช่เป็นฟรีแลนซ์นะครับผม อันนี้ก็คือตัวอย่างของ ที่ปรึกษาการเงินนะครับผม
ครับผม
โอ้เลย15นาทีแล้วเดี๋ยวเราสรุปกันหน่อยครับคุณแซลมอน
ครับผม
chapter 9กับ10นี่พี่เบนจามินเกแฮนกล่าวถึงอะไรบ้างเอ่ย
เก้าก็พูดถึงกองทุนรวมแหละครับก็ประเภทของกองทุนรวมในยุคของเขาครับ
ครับผม
แล้วก็เหมือนประโยชน์ของกองทุนรวมดีกว่าพูดอย่างนี้มันเป็น tool หนึ่งในการ กระจายความเสี่ยงแล้วก็ลงทุนครับ
กองทุนนะครับบทที่9 นะครับผมซึ่งเขาบอกหลักการเลือกกองทุนอะไรไปบ้างไหม
ครับผม เออก็ดูแหละก็ให้ดูตรง ให้ดูตรงจุดประสงค์ purpose ของมันแหละครับว่าตรงกับสิ่งที่เรามองหาไหม
ดูค่าธรรมเนียมด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าไปดูผลประกอบการในอดีตนะ นะครับผมแล้วจะให้ดีเลือกกองทุนแถวๆที่ลงทุนในเซ็ต50เซ็ต 100 น่าจะ
ใช่ครับเพราะว่าผลประกอบการมันจะตามตัว
safe กว่า
Market ไป
ที่เหลือก็เป็นเรื่องว่า
ตามตลาด
ลักษณะลงทุนเป็น balanced fund เป็น stock fund อะไรบางนี้นะครับผม
ครับผม
chapter 10 chapter 10นี่ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ปรึกษา
ใช่
ที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยในโลกนี้มีอะไรบ้างตั้งแต่100 ปีที่แล้วถึงปัจจุบันก็จะมีพวกสถาบันการเงินแบงก์ กับเรื่องโบรกเกอร์นะครับผมกับนักวิเคราะห์หลักทรัพย์
โบรกเกอร์ ครับ
รวมไปถึงบริษัทหลักทรัพย์
ครับ
หยวนต้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอสบิโต
อ่า
อันนี้ใช่ป่าวะเอสบิโต
น่าจะใช่ครับ
ใช่นะโอเค
จะไม่ผิดครับผม
โอเคเอ๊ะพูดอย่างเงี้ยเสริมนิดนึงดีกว่าตอนนี้ใคร มีค่าคอมมิชชั่นถูกสุดบราเข้าโบก
ไม่เท่าที่ผมเคยเห็นผ่านๆนี่ไม่ชัวร์นะครับก็น่าจะเป็นพวกนี่แหละพวก ZCOM บาง
ZCOM ใช่ไหมตอนนี้
ที่ผมเห็นล่าสุด
วันนี้เป็นเดือน10ของปี2022อะไรเนี่ย
2021ครับ
221อันนี้ ZCOM ถูกสุด
ใช่ครับ
ลองมาคือ SBito นะครับผม
ใช่ครับ
ใช่ที่เราอัปเดตกันอยู่นะแล้วก็จะมีเรื่อง IFA พวกที่ให้คำปรึกษาการเงินแบบอิสระนะครับผมเช่นดร.นิเวศนะฮะ <laughs> โอเคครับ
ครับ
งั้นวันนี้เราสองคนก็
ลาไปก่อนแล้วกันครับ
ขอบคุณมากครับพบกันใหม่
ขอบคุณครับ
EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ